สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูวิทยาบุตรศรีลักษณ์หรือครูแตนนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การทดลองสุ่มเหตุการณ์และความน่าจะเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ หนึ่ง เข้าใจหลักการนับเบื้องต้นความน่าจะเป็นและการนำไปใช้ ข้อที่ สอง หาความน่าจะเป็นและนำความรู้เกี่ยวกับความน่าจะเป็นไปใช้ ความน่าจะเป็นมีหัวข้อให้เราได้ศึกษาอยู่ สาม หัวข้อนะคะ ข้อที่ หนึ่ง คือการทดลองสุ่ม สอง ปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space สาม ความน่าจะเป็น การทดลองสุ่ม การทดลองสุ่มคือการทดลองหรือการกระทำใด ๆ ที่สามารถบอกผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นทั้งหมด แต่ไม่สามารถบอกผลที่ถูกต้องแน่นอนในแต่ละครั้งที่ทดลองได้ ตัวอย่าง โยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้งในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง โอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นไปได้ทั้งหัวหรือก้อยใช่ไหมคะ ถ้าขึ้นหัวคุณครูจะเขียนแทนด้วยตัว H ถ้าขึ้นก้อยคุณครูจะเขียนแทนด้วยตัว T ค่ะ ปริภูมิตัวอย่าง ปริภูมิตัวอย่างคือเซตของผลลัพธ์ที่อาจเป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่ม เราเขียนแทนด้วยตัว S นะคะ ตัวอย่างค่ะ โยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง ในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้งจากตัวอย่างที่ผ่านมา นักเรียนรู้อยู่แล้วว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งหัวหรือก้อยใช่ไหมคะ ดังนั้นจะได้ sample space ดังต่อไปนี้ค่ะ คือ S เท่ากับเซตของ H และ T ตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ โยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้ง ในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้ง โอกาสที่จะเกิดขึ้นมีดังต่อไปนี้ค่ะ คือ หัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว และก้อยก้อยค่ะ ดังนั้นก็จะได้ sample space ดังต่อไปนี้นะคะ S เท่ากับเซตของ H H H T T H และ T T ค่ะ เหตุการณ์ เหตุการณ์คือเซตของผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองสุ่มที่เราสนใจพิจารณา ซึ่งเหตุการณ์เป็นสับเซตของปริภูมิตัวอย่าง เราเขียนแทนด้วยตัว E นะคะ ตัวอย่าง โยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง ในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง โอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นไปได้ทั้งหัวและก้อยใช่ไหมคะ ดังนั้นจะได้ sample space ดังต่อไปนี้ค่ะ คือ S เท่ากับเซตของ H และ T ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณครูสนใจเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดหัวอย่างเดียว ก็จะเขียนแทนด้วย E เท่ากับเซตของ H ค่ะ ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นคือจำนวนที่บอกให้รู้ว่าเหตุการณ์ที่สนใจมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด เรามาดูบทนิยามกันนะคะ บทนิยามกำหนดปริภูมิตัวอย่าง S เป็นเซตจำกัด ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกที่มีโอกาสเกิดขึ้นเท่าๆกัน ถ้า E เป็นเหตุการณ์ ซึ่ง E เป็นสับเซตของ S ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E เขียนแทนด้วย พี อี ค่ะ ซึ่งจะมีสูตรดังต่อไปนี้นะคะ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เมื่อ เอ็น อี คือแทนจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ E เอ็น เอส คือแทนจำนวนสมาชิกในปริภูมิตัวอย่าง S ค่ะ สมบัติความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ หนึ่ง พี อี มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง เมื่อ E เป็นเหตุการณ์ต่างๆ สอง พี อี เท่ากับ ศูนย์ เมื่อ E เป็นเหตุการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ สาม พี อี เท่ากับ หนึ่ง เมื่อ E เกิดขึ้นแน่นอนหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ พี อี พามเท่ากับ หนึ่ง ลบ พี อี แทนความน่าจะเป็นของการไม่เกิดเหตุการณ์ E ห้า พี เอส เท่ากับ หนึ่ง จำนวนเหตุการณ์ที่สนใจเท่ากับจำนวนผลทั้งหมดของเหตุการณ์ ตัวอย่างนะคะ จงหา sample space ของการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสามครั้งมีกี่วิธีอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ วิธีทำก็คือการหา sample space หาได้ดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งคุณครูจะใช้แผนภาพต้นไม้มาช่วยในการหาคำตอบ ครั้งที่หนึ่ง โอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นไปได้ทั้งหัวหรือก้อยใช่ไหมคะ ครั้งที่สองก็เช่นเดียวกันค่ะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นไปได้ทั้งหัวหรือก้อยเช่นเดียวกัน ครั้งที่สามก็เช่นเดียวกันนะคะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นไปได้ทั้งหัวหรือก้อยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้เหตุการณ์ทั้งหมดดังต่อไปนี้ค่ะ เหตุการณ์ที่หนึ่ง H H H เหตุการณ์ที่สอง H H T เหตุการณ์ที่สาม H T H เหตุการณ์ที่สี่ H T T เหตุการณ์ที่ห้า T H H เหตุการณ์ที่หก T H T เหตุการณ์ที่เจ็ด T T H และเหตุการณ์ที่แปด T T T ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ มีทั้งหมด แปด เหตุการณ์ใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงได้ sample space ดังต่อไปนี้ค่ะ คือ เอ็น เอส เท่ากับ แปด นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ sample space ของการโยนเหรียญสองเหรียญและทอดลูกเต๋าหนึ่งลูก ดังนี้ ในตัวอย่างนี้คุณครูจะสมมติว่าเหรียญที่หนึ่งขึ้นหัวก่อนนะคะ เหรียญที่สองขึ้นได้ทั้งหัวหรือก้อยใช่ไหมคะ ครั้งที่สามเป็นการโยนลูกเต๋า การโยนลูกเต๋าก็มีโอกาสขึ้นได้ทั้งหกหน้าเช่นกัน นับแล้วได้ สิบสอง เหตุการณ์ใช่ไหมคะ ตัวอย่างต่อนะคะ คุณครูจะสมมุติว่าเหรียญที่หนึ่งขึ้นก้อยบ้าง เหรียญที่สองมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งหัวหรือก้อยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นการโยนลูกเต๋า ลูกเต๋าก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งหกหน้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็จะได้ดังต่อไปนี้ค่ะ จากตัวอย่างที่ผ่านมาและตัวอย่างนี้ ทั้งหมดจะมีอยู่ ยี่สิบสี่ เหตุการณ์ใช่ไหมคะ ดังนั้น เอ็น เอส ก็เลยได้ ยี่สิบสี่ ค่ะ เรามาตอบคำถามกันเลยนะคะ คำถามที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่เหรียญออกหน้าเดียวกันและแต้มมากกว่า ห้า จะได้ อี หนึ่ง เท่ากับเซตของ เอช เอช หก ที ที หก ข้อที่สอง เหตุการณ์ที่เหรียญหน้าเดียวกันและลูกเต๋าแต้มเป็นเลขคู่ จะได้ อี สอง เท่ากับเซตของ เอช เอช สอง เอช เอช สี่ เอช เอช หก ที ที สอง ที ที สี่ และ ที ที หก ค่ะ ข้อที่สาม จงหาความน่าจะเป็นของ อี หนึ่ง และ อี สอง หมายความว่าให้นำข้อหนึ่งและข้อสองมาหาความน่าจะเป็น ซึ่งข้อที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่นักเรียนสนใจมีอยู่สองเหตุการณ์ใช่ไหมคะ ข้อที่สอง เหตุการณ์ที่นักเรียนสนใจก็มีอยู่หกเหตุการณ์ใช่ไหมคะ จากสูตร พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เราก็นำมาแทนค่ากันเลยนะคะ พี อี หนึ่ง เท่ากับ เอ็น อี หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็น เอส เท่ากับสองส่วนยี่สิบสี่ เท่ากับหนึ่งส่วนสิบสอง พี อี สอง เท่ากับ เอ็น อี สอง ส่วน เอ็น เอส เท่ากับหกส่วนยี่สิบสี่ เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ ตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ความน่าจะเป็นที่จะได้จำนวนน้อยกว่า สองร้อย จากการจัดเลขโดดสามตัวไม่ซ้ำกัน คือ หนึ่ง สอง สาม เป็นเท่าไหร่ ในตัวอย่างนี้คุณครูหา sample space ให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งหมด เอ็น เอส เท่ากับ สิบห้า ค่ะ ความน่าจะเป็นที่จะได้จำนวนน้อยกว่า สองร้อย คุณครูก็หาให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ คือ เอ็น อี เท่ากับ สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เรามาแทนค่ากันเลยนะคะ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วนสิบห้า ค่ะ ตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ โยนลูกเต๋าสองลูกหนึ่งครั้ง จงหาความน่าจะเป็นที่ หนึ่ง ผลรวมของแต้มเป็น สิบ สอง ผลต่างของแต้มเป็น สอง สาม ลูกเต๋าออกแต้มตรงกันค่ะ ในตัวอย่างนี้คุณครูก็หา sample space ให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว ได้ เอ็น เอส เท่ากับ สามสิบหก นั่นเองใช่ไหมคะ เรามาตอบคำถามกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้ A แทนเหตุการณ์ที่ผลรวมของแต้มเป็น สิบ จะได้ดังต่อไปนี้นะคะ คือ เอ็น เอ เท่ากับ สาม เมื่อนำมาแทนค่าก็จะได้ดังนี้ค่ะ พี เอ เท่ากับ เอ็น เอ ส่วนด้วย เอ็น เอส เท่ากับ สาม ส่วนสามสิบหก เท่ากับ หนึ่ง ส่วนสิบสอง ข้อที่สอง ให้ B แทนเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าออกต่างกัน สอง ก็จะได้ดังต่อไปนี้นะคะ คือ เอ็น บี เท่ากับ แปด เมื่อนำมาแทนค่าก็จะได้ดังต่อไปนี้ค่ะ คือ พี บี เท่ากับ เอ็น บี ส่วน เอ็น เอส เท่ากับ แปด ส่วนสามสิบหก เท่ากับ สอง ส่วนเก้า ข้อที่สาม ให้ C แทนเหตุการณ์ลูกเต๋าออกแต้มตรงกัน ก็จะได้ดังต่อไปนี้นะคะ คือ เอ็น ซี เท่ากับ หก เมื่อนำมาแทนค่าก็จะได้ดังต่อไปนี้ค่ะ พี ซี เท่ากับ เอ็น ซี ส่วนด้วย เอ็น เอส เท่ากับ หก ส่วนสามสิบหก เท่ากับ หนึ่ง ส่วนหก พบกันในคลิปถัดไป หมั่นทบทวนกันบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ